อ้าวพุ่นละครับ ผมเห็นยายเพิ่นยามมองนะครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งนำยายเพิ่นว่าเพิ่นยามมองได้หลายบ่ เดี๋ยวผมสิลองๆไปเบิ่งนะครับพุ่นน่ะเพิ่นยามมองอยู่ทั้งพุ่นละยาย เดี๋ยวไปเบิ่งนำยายเพิ่นว่าได้หลายบ่ พุ่นละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งนำยายเพิ่น โอ้ได้อยู่ตัวนี้ได้ปลายังยาย
ปลากระเดิดปลากระเดิด
โอ้ ยายเพิ่นก็มายามมองมาดักตาข่ายนะครับ คุณผู้ชมครับ อยู่บ้านไหนล่ะครับยาย
มันพ่อใจมันพ่อ
มันข้อเมือง Sisaket บ่ครับ
นั่นปลาเบิ่งปลา
โอ้สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ
มันบ่ถือก มันบ่ถือก
เอาโซ่ในยายใส่ล่ะครับ
นี่มันบ่ถือกหลายคืออันบ่แม่นดอก
บ่กลางเว้นนี่ถือหลายกว่านี่บ่ยาย
แม่นก็แม่นสิหลายกว่านี้
โอ้สุดยอดครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับ วิถีการทำมาหากินของชาวบ้านนะครับ คุณผู้ชมครับยามมองครับ นี่แหละครับ ได้หลายๆนี่เอาไปเฮ็ดจังไดยายตัวนี้เฮ็ดปลาแดกบ่
ปลาแดกคือกัน
โอ้บ่ทอดบ่ยาย
แล้วทอดแบ่งทอดกินอยู่
โอ้ครับอ่ะ
กินน้ำเฮ็ดปลาแดกน้ำ
บ่อ่ะคุณผู้ชมมาเบิ่งครับ ยายเพิ่นยามมองครับนี่ได้หลายครับคุณผู้ชม
หลายอยู่น่ะ
โอ้ส่วนมากนี่สิเป็นปลากระเดิดบ่ครับ
มันจะแล้วแต่ละมือ
บ่บางมือได้ปลาหยังแน่
บางอัน2-3 มือนั้นเป็นปลาเข็ง
โอ้ครับครับ แม่ใส่ยกขึ้นเบิ่งยายมันโอ้ติดหลายตัวนี่
บ่หลายดอกมันติดบ่หลายคือว่าแม่น
หลายอยู่ตัวนี่พี่หลายอยู่พี่ผมเห็นอยู่ทั้งพี่อยู่ เดี๋ยวผมสิยกเบิ่งเด้อ
เบิ่งโลด
โอ้คุณผู้ชมครับนี่แหละครับนี่ ติดโอ้คุณผู้ชมครับ แม่ดีครับคุณผู้ชม โอ้ถือหลายเลยครับพี่ครับ ปลากระดีนะครับชาวบ้านมันก็เสียเอาไป เฮ็ดปลาร้าทำปลาร้านะครับเพิ่นว่าเฮ็ดปลาร้าเพิ่นว่า เดี๋ยวผมสิพาคุณผู้ชมย่างมาเบิ่งทั้งผีได้ว่า ได้ถือบ่ เดี๋ยวผมยกเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อทั้งผีมีบ่ ทั้งพี่นี่บ่ใครมีครับแต่ทั้งยายเพิ่นใส่ทั้งพี่นี่หลายครับคุณผู้ชมครับ โอ้หลายหลายครับคุณผู้ชมพุ่น ยายเพิ่นปลดบ่หวาดบ่ไหวเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้ทั้งใส่มองทั้งตึกแหครับพุ่นทั้งพุ่นเพิ่นกะพุ่นละตึกแหทั้งพุ่นครับทั้งนี้คุณยายเพิ่นกะ กำลังปลดปลาติดมองครับคุณผู้ชมครับ เป็นวิถีชีวิตการทำมาหากินนะครับของ ชาวบ้านนะครับ คุณผู้ชมครับที่จังหวัด Sisaket นะครับ
ผู้เฒ่าวันนอกนะ
คุณผู้ชมครับ
ผู้เฒ่าวันนอก
นี่แหละครับวิถีของชาวบ้านที่จังหวัด Sisaket นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ